โอ้ โอ้
โอ้ย ยังเปื่อย
อุ้ย
หนังยังกรอบ
เยอะเลย
อื้อหือ
เอ๊ะเอาไหม
เอาเอา เอาสิโต้
ไม่เอาได้ไง
คนละน่องเลย
คนละน่องคนละน่อง
หนังยังกรอบ
เอ้ยโอ้โห เยิ้มเลยว่ะ สวัสดีครับพบกับผมวิทย์นาวังคนหัวโต Channel นะครับวันนี้จะมีการเปลี่ยนคอนเทนต์นิดนึงนะครับในการทำอาหารนะครับ อาจจะมีการผสมผสานหลายภาษานะครับผม วันนี้มีในเมนูเด็ดก็คือว่า ไก่อบปิ๊บนะครับผม ซึ่งได้สั่งตรงเชฟมาจากอเมริกานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม อ่าครับไก่อบปิ๊บครับผม วัตถุดิบมีไก่ตัวเบ้อเร่อครับผม ซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับแล้วก็ตะไคร้นะ กระเทียม รากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีมี ซีอิ๊วขาวด้วยนะครับแล้วก็ผงนัวครับผงนัวแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับ มาไปดูกันวิธีทำครับผมจากเชฟเอ็มนะครับคนหัวเล็ก เริ่มครับผม ใส่เครื่องปรุงเข้าไป ใส่เข้าไปให้หมดมีอะไรใส่ไปโขกนะครับ อ่ะดูหน้าตาเชฟของเราครับในวันนี้ รอเราเอาการครับผมเชฟเอ็มหัวเล็ก <laughs> อ่ะ ครับโขลกเครื่องเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยเราจะมาปรุงเครื่องกัน เข้ากับตัวไก่นะครับ
อย่าใช้มือครับผมล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ อ่า ล้างมือเรียบร้อยครับ ขยำเครื่องคลุกเคล้าให้เข้า
มาดูกันต่อไปว่าไก่อบปิ๊บของเรามันจะเป็นยังไงต่อไปหน้าตาจะรับประทานไหมจะเป็นไก่อบปิ๊บหรือไม่ไปชมกันต่อครับ
นี่นะครับหมักเสร็จเรียบร้อย ประมาณสัก แล้วแต่คนนะครับประมาณสิบหรือยี่สิบนาทีก็ได้ ไปเอาไปลงปี๊บกันนะผม
ร้อยครับเดี๋ยวเอาไก่ไปลงปิ๊บกัน การไก่เราก็ต้องใส่หม้อเป็นหม้ออลูมิเนี หรือว่านี่นะครับไอ้ถ้วย ใส่น้ำขวดก็มีน้ำด้วยนะครับ จับดีๆนะครับ อุ้ย
มาดูครับ จะเป็นไก่อบปิ๊บหรือว่าอะไร โอ้ไก่ตัวใหญ่ตัว เรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชม มาดูกันว่าไก่อบปิ๊บเราจะเป็นหน้าตาไงหลังจากอบไปสองชั่วโมงนะครับผม ว้าว โอเค โอเคครับผม ไก่เนื้อไก่น่าน่ารับประทานมากครับผมเนื้อเปียกเลย ไปขึ้นโต๊ะรับประทานครับผมสวัสดีครับเสร็จแล้วครับผม ไก่อบปิ๊บนะครับผมพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานนะครับผม มาอย่าเบาหลายครับพี่น้องไปนำไปกินกันครับผม มื้อนี้สิกินแบบว่า ยิบยิบยิบกินนะครับบ่ใส่ช้อน แบบสมัยไทยๆเฮา ไป
อืม
โอ้ โอ้
โอ้โหย ยังเปื่อยหนังยังกรอบอือหือ
ย เปื่อยเยอะเลย เอ๊ะเอาไหม
เอาเอา เอาที่โช
ไม่เอาได้ไง
คนละน่องไป
คนละน่องคนละน่อง
หนังยังกรอบ
เอ้ยโอ้โห
อื้อหือ
เยิ้มเลยว่ะ
นะครับ
โอ้
พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
อืม โอ้ย
มีมีตำแตงกลับด้วยพี่น้อง ตำแตงตำแตงสด แซ่บๆกัน
อือหือ
อืม อืม
อืม สุกนะครับนี่ครับสุก
โอ้ไปยุ่ยเลยว่ะ
สุกสุกนะครับไม่มีเนื้อแดงๆเลยโอ้ย
อืม
ร้อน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 ยังร้อนอยู่นะ
ร้อนไหม เอ๊ะ
อืม
ขอถาดหน่อยไหม โอ้ ไม่นี่
ครั้งแรกนะครับ
อ๋อ
ที่ทำ ถือว่าโอเค
อืม เป็นครั้งแรกครับผมที่เฮ็ด ครับไปเชฟเอ็มเมืองชลนะครับผม เขาอาจจะบอกภาษากลางเพราะว่าเขาบอกภาษาอีสานมาได้
<laughs>
<laughs> นะ น้ำจิ้มมื้อนี้ครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
อืมอืม
โอ้ใช้ได้ไหม โอเคอยู่ เออลืมมาครับผมพี่น้อง ผักกับแก้มนี่มีผัก หายังบ่ได้ก็มีแต่ผักขานี่แหละ เอาผักกันจองผักชีผักชีลาว มะละครับผม มากินนกกับกะหล่ำ
นุ่มครับนุ่ม
นุ่มดิ อืม อืม
อืม
อืม
สุดยอด
เนื้อเปื่อยดีเนาะ
อืม
อืม ปลาขั้นจอง แต่ว่าเรียกอะไร
<coughs> ไม่รู้
ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไรนะแต่บ้านเรียก กันจอง อืม จะได้ตำแตงพอดี
อืม
เดี๋ยวว่ากันนะพี่น้องใส่มือกินมาเนี่ย ข้าวเหนียวไม่ได้หนึ่ง ใส่ข้าวเจ้า กินมาแล้วมั้ง อืม ไก่นี่เป็นเทื่อแรกนะครับที่เฮ็ดเนี่ย เออ ไก่อบปิ๊บอะ เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรก บ่ฮู้คือกันว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าลองเบิ่งแล้วโอ้เข้าท่า
ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม โอเคเนาะใช้ได้อยู่เนาะ
ใช้ได้ครับ
อืม อืม ขออนุญาตดูดนิ้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปาดให้ครับเชฟเอากันเดี๋ยวเชฟบ่ได้กินเดี๋ยวขี้เครียด เชฟสั่งตรงมาจากอเมริกาเอาปีกไก่
อืมครับ
โอ้หนังกรอบๆอืม
เปื่อยยุ่ยนะครับ
อืม
ดูฉีก อืม
อาจจะเป็นไก่ไก่มันเป็นไก่พันเนื้อก็ได้มั้ง ถ้าเป็นไก่บ้านจะอีกแบบหนึ่งเนื้อมันจะหนึบ
อืมใช่
เนื้อมันจะฟูฟันอ่ะ
น่าจะใช่
อืม
แต่ถือว่าหนังกรอบโอเคผ่านครั้งแรกสำหรับครั้งแรกในการทำ
อืม ผ่านผ่าน อืม กลายเป็นอาหารรอบดึกเลยพี่น้อง เห็นตั้งแต่หกโมง สามทุ่มพอได้กิน
ใช้ไฟอ่อนไปหน่อยครับก็เลยรอนาน
อืม ใช่ แต่รอบหน้าต้องเป็นไฟแรงๆหน่อย กินเหมือนอินเดียไหม แต่ไม่ได้ขยำ เหมือนประเทศเขานะแต่ไม่ได้ว่าประเทศเขานะ แต่ว่ากินแบบนี้มันอร่อยเยอะ
ไอ้ไทยแท้เราก็กินมือก่อน
อืม อืมแต่แท้เขากินอย่างนี้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้องนะครับที่บ่กินมือนะครับผม แต่มื้อนี้อยากเฮ็ดแบบ ไทยแท้การกินข้าว สมัยก่อนไทยแท้เฮากินกันจังซี่ล่ะบ่มีช้อนบ่มีบ่วงเฮา อืมดูดนิ้วแล้ว โอ้มันหอมพอดีว่ะ
อืม
เนื้อ
อืม ยังร้อนอยู่เลยนะครับ
อืม
แล้วร้อนเลยครับ
อืม ได้สูตรเด็ดละพอดีเลย อืม เกมบินไหมเนี่ยจะอมอ่ะ
ไป แต่ไม่เคยกินสด
อ่ะ
ส่วนมากก็ ชะอมชุบไข่
นะ
ชะอมไข่
อืม อืม
อืม อืม อืมอืม
อืม มันด่าไก่แล้วนะมันแสบ ยังกินป่ะถูกใจ
เอาเลย
ก็ไปบ้านพ่อค้าอยู่ ขายด่าไก่สามไก่ก็แพงแถวนั้นไม่ละสิบบาท แล้วตอบกันว่า ห่วยขาไก่สามตัวผมได้หำมือ <laughs> ก็เลยไม่กล้าต่อ เออ รสชาติกินแบบนี้มันก็อร่อยดีเนาะ ใช้มือกินนะ
อืม
เอาถ่ายอยู่ หลังมันเกรียมพอดีว่ะ
อืม
โอ้โหนะ จิ้มซีฟู้ดนะ อืม
อืม
เม็ดปะ มือลุยอ่ะ
มือลุยแล้ว
อือหือ โอ้
อืม
โอเคเนาะ เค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  สูตรนี้ผู้ใดอยากไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง แซ่บ นัวเหมือนกัน กับแกมมีแต่หมักแตง อืม อิ่มแล้วครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆมันมีช่วงบางคลิปที่ว่าเสียงไม่ว่าเขานะครับผม ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับผมของ คนหัวโต Channel นะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผม คนหัวโตนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะ กดแชร์ไปกดกระดิ่งไปครับบ่เบิ่งก็ได้แต่ว่าแชร์ไปก็ได้ให้เป็นกำลังใจนะครับผม มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเป็นรอบดึก กินเดึกแข้งกินได้น้อยเดียวกันหิวนะครับผม ครับผมฝากไว้คลิปนี้คลิปหนึ่งครับผู้ใดอยากไปเฮ็ดนะครับ ไก่อบปิ๊บนะครับผมแซ่บเพื่อกันนะครับ กับแกล้มอิหยังต่างๆก็ให้ทุกคนหาเอาเองนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ